ก็หลาย
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าพบพ้อกับหมอลำทำเกษตรอีกแล้วค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงเกษตรผสมผสานเพิ่นปลูกผักหวานป่าบนคันนาแล้วก็ ป่ายางนำพร้อมนะคะพี่น้องพิกัดอยู่บ้านโนนจันทน์หมู่ที่ห้าตำบลโนนกลางอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเป็นแปลงของผู้ซอยอำนาจดาดสันเทียเพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานข้างในมีหลากหลายแรงค่ะพี่น้อง เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวก็มี เดี๋ยวเราไปพบพ้อกับเจ้าของแปลงเพิ่นเลยจ้า สวัสดีจ้า ผู้ซอยอำนาจสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงนะจ้า
ครับผมผู้ช่วยอำนาจดัดสันเทียครับผู้ช่วยพยาบาลหมู่ที่ห้าบ้านโนนจันทร์ตำบลโนนกลาง อำเภอพิบูลมังสาหารประธานอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านตำบลโนนกลางครับ
ค่ะในกิจกรรมในแปลงเฮานี่เฮ็ดหยังแหน่คะผู้ซอย
กิจกรรมเป็นเกษตรผสมผสานครับได้ทำมาตั้งแต่ปีห้าสิบสอง ครับเป็นเกษตรอินทรีย์ครับตั้งแต่ปีห้าสองนะครับก็จะมีนาข้าวนะครับแล้วก็มีคะนาทองคำนะครับแล้วก็ ปรับเปลี่ยนจาก ทำนามาเป็นปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ครับเลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงปลานะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็น กลุ่มวิสาหกิจเกี่ยวกับแปรรูปปลานะครับแต่หลักๆก็ยังเป็นเกษตรผสมผสานอยู่ครับจะมีหลากหลายครับในกิจกรรม
ก็มีหยังแหน่คะกิจกรรมเฮา
กิจกรรมก็คือ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นยางพารานะครับยางพาราเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงวัวหลักๆครับเลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ไข่พอได้กินแล้วก็เลี้ยงเป็ดนะครับแล้วก็ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับพืชผักในบางส่วนนะครับเน้นเกษตรอินทรีย์ครับ
อืม ครับ
เป็นหลัก
แน่ๆก็คืออยู่ในนี้เฮาสิมีเทิงไม้ผล
ไม้ผลนี่อยู่ประมาณสามสิบชนิด
ค่ะไม้ป่านำแม่นบ่คะ
นะ ไม้ป่าก็เบี้ยผักหวานป่าครับ
ค่ะแล้วก็เป็นพวกไม้ไม้ป่านี่ปลูกเป็นไม้หยังแหน่คะ
ผักผักหวานป่า ไม้ป่าก็จะเป็นไม้พยุงครับไม้พยุงตอนนี้มีไม้พยุงไม้ยางนานะครับไม้ยางนาก็จะมีเชื้อเห็ดอยู่บริเวณตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตผู้ซอยพาย่างไปเบิ่งหน่อยค่ะว่า
ครับ อ๋อครับครับ
ว่าเฮาปลูกอิหยังแหน่จังซี่นะจ้ะขออนุญาตเด้อจ้ะมื้อนี้มาเยี่ยมชมแปลงจ้ะ
อ๋อครับ ครับครับครับอันนี้เป็นคะนาทองคำครับ
อันนี้เป็นคะน้าทองคำเนาะจ้ะเนาะ
จะมีเชื้อเห็ดอยู่ครับ
ลาดลาดเสื้อเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแม่นบ่คะ
ครับได้ปีปีที่แล้วแล้วครับ
อัน
ก็ก็เริ่มเริ่มขึ้นในบางส่วน
ขึ้นมาให้เฮาเห็นแล้วบ่คะ
มีครับแต่ว่าตรงนู้นจะเห็นเยอะ ตรงต้นมะขามเทศ
อืม อ้าวสนายพาย่างไปเบิ่งแหน่จ้ะ
ครับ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 
ค่ะผู้ซอยคะนี่เป็นแปลงยางพาราแม่นบ่คะ
ใช่ครับยางพาราครับ
จักปีล่ะคะ
ยางพาราตัวนี้ได้สิบปีนะครับเราก็จะมียางพาราแล้วก็ข้างในก็จะมีอ่าพืชอ่าก็มีพวกกระบุกนะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ผสมผสานแต่ว่าก็จะมีไผ่อยู่ด้วยส่วนหนึ่งตรงนั้นนะครับแต่ว่าเวลาเห็ดออกตรงนั้นจะมีเห็ดเยอะเลยครับเมื่อวานแม่บ้านได้เห็ดเผาะอยู่ประมาณ ได้แกงหนึ่งอะเริ่มออกเห็ดละเห็ดเพาะนะครับเห็ดเพาะแล้วก็แต่ว่าตรงเนี้ยจะมีเห็ดอ่าจะมีเห็ดปวกขึ้นอยู่เป็นเป็นช่วงๆส่วนยังโผล่มานี่ก็ยังมีอยู่ครับจริงๆยกเลิกแล้วนะครับเป็นกระเจียวเดิมทีตรงนี้จะมีแต่กระเจียวนะครับมีแต่กระเจียวเพราะว่าอ่าพอผมเอามะขามเทศมาปลูกมะขามเทศมาปลูกวัตถุประสงค์คือมะขามเทศมาปลูกนี่คือปลูกเพื่อให้มันมีไนโตรเจนใบมันร่วงมาแล้วปลูกผักหวานป่า
อืม อ๋อ
อ่าตอนนี้จะมีผักหวานป่าเต็มไปหมดเลย
ใส่ผักหวานป่าแซมไปเลยแม่นบ่คะ
ใช่ครับวัตถุประสงค์คือปลูกปลูกมะขามเทศอีกหน่อยก็ได้ออกแล้วครับเพราะว่าผักหวานป่าเริ่มเห็นผลแล้ว
อืม อ๋อ ไสค่ะ
อ่า
พาไปเบิ่งแหน่ค่ะผักหวานป่ามันเป็นจั่งใด
อ่าได้ครับครับ ก็จะมีหลายต้นครับ
เพิ่นเพิ่นปลูกแซมกันเลยแม่นบ่คะ ปลูกให้เป็นพี่เลี้ยงบ่คะผู้ซอย
ใช่ ปลูกเป็นพี่เลี้ยงครับส่วนอันนี้
อ๋อ
ที่แรกเอาปลูกตัวนี้ปลูกเลี้ยงปลา
ค่ะ
ปลูกเลี้ยงปลาครับตัวนี้นี่เป็นผักหวานป่าครับ
นี่ค่ะผักหวานป่า
ตัวนี้รอดแล้วเดี๋ยวก็แต่งมีอยู่ประมาณอยู่ห้าสิบต้นที่เป็นแบบเนี้ยประมาณห้าสิบต้นอยู่ในสวนนี้ปีหน้าว่าจะขยายในสองร้อยต้น
ค่ะ ค่ะ
ต้นใหญ่ก็มีเดี๋ยวจะพาไปดูต้นใหญ่ที่
อันขยายเป็นเม็ดหรือขยายตอนคะ
ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นเม็ดครับถ้าตัวนี้จะไม่จะไม่ค่อยเห็นผล
อืม
เพราะว่าลองผิดลองถูกมา
เพาะเพาะเองบ่ เพาะเองบ่หรือจั่งใด
โอ๊ยเพาะเองครับเพาะเองทำเองหมดเลยครับเพาะเองหมดเลย
เพาะเอง ปลูกดนปานใดคะนี่จั่งได้ขนาดส่ำนี่
ต้นนี้สองปีครับ
สองปีแล้วอือ
ครับมะขามเทศออกแล้วเพราะว่าลองผิดลองถูกมามันเห็นผลด้วยยอดมะขามเทศตัวนี้ก็ใช่เลยครับเนี่ยอยู่ในโซนนี้มีประมาณห้าสิบต้นนะครับ
อ๋อ นี่บ่คะเพาะเม็ดเบิดเลยแม่นบ่
ใช่ตัวนี้รอดแล้วครับ
ซื้อในมาบ่คะหรือจั่งใด
อ่าส่วนหนึ่งเอามาจากโคราชส่วนหนึ่งซื้อมาครับ ส่วนหนึ่งก็ไปเอามาจากเพื่อนกันนะครับอันนี้ใช่หมดเลยครับ
อ๋อ นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแบบเกษตรผสมผสานเนาะค่ะ
ครับครับ นี่ก็ใช่ครับเนี่ยพวกนี้รอดตายหมดแล้วครับเนี่ย
นี่ รอดเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ
พวกนี้รอดหมดแล้วครับเดี๋ยว ต่อไปก็จะได้เอาตัวนี้ออกครับ
อ๋อ ต่อไปมะขามเทศนี่ก็สิได้เอาออก
ใช่ใช่เพราะว่า
เพิ่น เพิ่นเป็นหมากเป็นฝักให้ได้กินอยู่บ่คะ
กินครับหวานครับ
อืม
ส่วนมะขามเทศหวานเทศไทยจะอยู่
อันละหน้าเขาเฮานี่เด้อค่ะผู้ซอย
นาข้าวนี่เป็นปกติแปลงนี้ผมจะทำเป็นข้าวไรเบอรี่มาสี่ห้าปีแต่ว่าปีนี้ได้สลับเนื่องจากกล้ากล้าข้าวไรเบอรี่นั้นหอยกินหมดแล้วก็พอดีได้ลองมันปลูกมาหลายปีก็เลยต้องสลับพันธุ์มาเป็นตอนนี้เป็นข้าวซีพีครับข้าวเหนียวครับเนี่ยข้าวอินทรีย์ครับ
อืม
ก็ไถกบตอฟางแล้วก็มาหว่านพอเทืองแล้วก็มาขนขี้วัวเราแล้วก็มาเอากากมันเอทานอลใส่ผสมผสานกัน
เป็นแปลงอินทรีย์เนาะจ้ะเนาะ
แต่อินทรีย์ครับก็จะงามสภาพแบบนี้
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
พายุมาสามครั้งยังไม่ล้มเลยนะครับแปลงข้างเขาล้มหมดเลยนะ
อ๋อ แข็งแรงขนาดค่ะพี่น้อง
อ่าดูดูไปข้างๆกันนะล้มล้มเป็นแถวเลย
เม็ดข้าวเพิ่นใสๆเนาะค่ะผู้ซอย
อ่าอ่าใช่เนี่ยดูไปข้างๆก็ได้ล้มหมดเลยนะพายุมาช่วงสองวันนั้นอันนี้ต้นยังไม่ล้มเลย
อืม
นะครับ
อืม
ขนาดไก่กวนอยู่นะครับเนี่ยไก่กวนก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับก็อีกสองสามวันก็ได้เกี่ยวครับอีกสองสามวันก็ได้เกี่ยวนะครับ
เพิ่นเพิ่นแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นแข็งแรงค่ะพี่น้อง
ส่วนฝั่งนู้นก็จะมีอ่าทุเรียน อ่าทุเรียนกำลังถอดยอดต้นทั้งสูงทั้งต้น
อ่าพาไปย่างไปเบิ่งหน่อยค่ะผู้ซอย
อ่าเดี๋ยวจะพาไปอีกทีก็ได้ครับอันนี้ดูผักหวานป่าทางนี้ก็
ค่ะเอา ไปเบิ่งผักหวานป่าก่อนค่ะพี่น้อง
อ่าทางนี้ก็ผักหวานป่า
ค่ะผักหวาน
อ่า
ผักหวานป่าค่ะโซนทางนี้แม่นเบิดเลยนะคะ
อ่าเนี่ยนี่ก็ใช่อันนี้ก็ใช่ อันนี้ผักขยาอันนี้ก็ใช่ครับพวกนี้รอดตายหมดแล้วครับเนี่ย
นี่รอดตายเบิดละค่ะพี่น้องนี่นี่
เนี่ย ครับต้นอยู่ในสวนนู้นยิ่งมีเยอะ
อืมพาไปเบิ่งต้นใหญ่เนี่ยค่ะผู้ซอย
ครับ นี่ก็ใช่เห็นไหมครับเนี่ยที่ที่ไล่มาเนี่ยใช่หมดเลยนะ
ค่ะ นี่นี่แม่นม่วนนี่แม่นบ่คะ
เนี่ยนี่ ใช่ใช่นี่ก็ผักหวานป่าอันนี้ผมเอานี่ไปเลี้ยงไว้ก่อน
โอ้เอาเป็นพี่เลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยวจะน้อยเขาก็ตัดออกแล้ว
ใช่ใช่ อันนี้กับกับวางเหยียบด้วยกับดัก
ห่วยกับดักไก่บ่คะนี่
กับดักอะไรครับ
คันคนเหยียบก็เป็นกับดักคน
ครับใช่
ตับโหลดแม่นบ่คะ
ครับใช่ นี่ก็ใช่ครับวันนี้ครับ
โอ้
นี่ก็ใช่ครับ
ค่ะ
ลองผิดลองถูกมาสี่ปี
โอ้แม่นเบิดตัวนี้
ใช่ นี่ก็ใช่
บัดนี้ยางพารานี่กรีดบ่คะผู้ซอย
แต่สิ้นเดือนนี้กิจครับ
โอ้สิ้นเดือนนี่ก็เปิดนาแล้วเนาะ
อ่ะนี่ก็ใช่เนี่ยแถวนี้
โอ้หลายหลายค่ะ
แถวนี้ทั้งหมดเลย
ซ่อนทางนี้แม่นผักหวานเบิดแม่นบ่คะ
ใช่ใช่แต่ว่า
บัดนี้ต้นใหญ่เพิ่นอยู่หม่องใดบัดต้นใหญ่
อยู่อยู่โพนนู้นครับอยู่อยู่โพน
เอาซั่นน่ะเดี๋ยวพี่น้องเฮาไปเบิ่งต้นใหญ่กันเดี๋ยวก่อนสิฮอดต้นใหญ่นี่เฮาเบิ่งฟังทางนี้ก่อนค่ะ
ครับ อันนี้ อันนี้หมากหมากเตี้ย อันนี้หมากเตี้ยขาเหลือง
หมากเตี้ยก็มีข่าเหลือง
อ่าอันนี้ติ้วไว้แกงเห็ดติ้วขาว
ผักติ้วค่ะผักติ้ว
ครับติ้วขาวอันนี้ฟ้า
ข่าเหลืองบ่ค่ะผู้ซอยนี่
ขาเหลืองครับขาเหลือง ใช่หมดครับอันนี้ก็ใช่ผักหวานป่า อ่ะนี่
โอ้ยยางบ่ระวังบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง
นี่นี่ก็ใช่อันนั้นฟ้าทลายโจรตัวนี้อีกปีหน้าได้ตัดแต่งกิ่ง
นี่ค่ะ
อันนี้ใช่หมดเลยครับ
อู้แบบเยอะเลยค่ะ
ครับอันนี้ก็ใช่อันนี้พี่ใช่หมดนะครับเนี่ยผักหวานป่าหมดเลย
แบบเยอะเลย
ฝั่งนู้นก็มีเยอะครับฝั่งนู้นก็มีเยอะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นก็ได้
อืม ค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนพาไปเบิ่งฟังทักคุณค่ะ
อืม ครับครับ สองปี นี่เบิ่งเดี๋ยวเอสองปี
นี่ฟังเม็ดเนาะ
นี่สองปี
สองปีคือใหญ่ไวแท้
อ้าวมันดินมันดี
โอ
ปลูกป้ลูกรู้เลยกับต้นนั้นได้เนี่ย
โอ้ปลูกในป่าอย่าง
มันดินโพน
โอ้ดินเป็นดินโพน
ใช่ดินตัวนั้นมันดินทรายเนี่ยผมไปสร้างดินที่มีชื่อซื่อๆได้ครับนั่น
อ๋อ โอ้ซัพพอแมนค่ะพี่น้อง
ดินดินตรงนั้นมันปลูกไม่ได้แต่ผมปลูกมะขามเทศเพื่อที่จะให้มันเป็นดินผักหวานป่าซื่อๆนั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าดินตรงนี้มันเป็นดินผักหวานป่าโดยตรงเนี่ยครับเนี่ย
อืมค่ะ
เนี่ย ปลูกพร้อมกันกับต้นนั้น แต่ว่าความอุดมสมบูรณ์ต่างกันไหมครับนี่
แต่ว่า ต่างกันต่างกัน
นี่ฝังสามเมล็ดนี่ครับ
ต่างกันค่ะ
นี่ ฝังสามเมล็ด
อืม
อันนี้แม่บ้านเก็บยอดไปกินเลยได้ครับเนี่ย เก็บยอดแล้วครับเนี่ยประมาณสองปีแล้วครับ เจ็ดปีครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งเก็บไป เลยต้องสูบเอาละเพราะว่า
ต้นใหญ่แม่นบ่คะนี่
เจ็ดปีครับต้นนี้ ต้นนี้มาจากคอนบุรีโคราชครับ
ได้ขึ้นบันไดเอาค่ะพี่น้อง
อืม เพิ่งเก็บไปนะครับเก็บไปให้คนอ่าคนแก่มันก่อนแต่ว่าเอาได้อีกนะครับเนี่ยได้ได้อีกสองถ้วยด้วยนะแกงเนี่ย เนี่ยข้างบนนะครับเนี่ยเขียวเขียวเนี่ยกินได้ได้เขาถูกฝนได้เฉยนะครับยอดได้นะครับเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยพวกนี้เต็มหมดเลยเนี่ยเพิ่งเก็บไปนะครับแม่บ้านเพิ่งเก็บไป
นี่ค่ะพี่น้อง
อ่าอ่าเมื่อนี้เพิ่งแม่บ้านเพิ่งเพิ่งเก็บไป
ยอดยอดใหญ่อยู่ค่ะ
ครับครับข้างบนที่ไอ้ซูมดูได้เลย
ยอดงามงาม
ช่วงข้างบนนะครับวันนี้เพิ่งเก็บไปครับต้นนี้ได้เจ็ดปีแล้ว ตัดออกก็เฉยเนี่ยตัดออกให้มันแก่งกิ่งใหม่ วันนี้ตอนได้เลย
อยู่ในป่ายางเนาะค่ะผู้ซอย
ใช่ธรรมชาติเลยครับ
เอาแบบเอาแบบคือจังเพิ่นอยู่ในธรรมชาติจังซี่นะค่ะพี่น้อง
อยู่ป่า ใช่ใช่
คือเพิ่นอยู่ในป่าจังซี่นะจ๊ะ
กิ่งนี้ก็ตอนได้แล้วครับเนี่ยพร้อมตอนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะตอน
อืม ม่วนหมู่นี่ตอนได้เบิดแม่นบ่คะนี่
ต้องตอนต้องตอนกิ่งแบบนี้ครับนี่กิ่งแบบนี้ตอนติดง่าย
อืม
เนี่ยกิ่งที่ผมจับเนี่ยตอนติดง่ายกิ่งนี้ก็ตอนได้พอตอนเสร็จปุ๊บเราตัดออกทีครับตัวนี้จะแตกมาใหม่อีก อ่า
อืม
คนคนสั่งผมอยู่ไหนครับเขาบอกว่าทำให้หน่อยห้ากิ่งยังไม่ได้ตอนนี้เขาเลย
ขายกิ่งละจักบาทคะผู้ซอย
กิ่งนี่ ผมขายร้อยห้าสิบกับร้อยหนึ่งแล้วแต่แล้วแต่ว่ามันติดไม่ติด
อืม แต่แต่มันติดบ่ติด
ครับสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์แต่ว่าถ้าไม่น่ากับแปดสิบบาทก็มีแต่ส่วนมากจะขายอยู่ถ้ามันติดก็ประมาณร้อยแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ขาย
อ๋อ จ้า
ครับ
ผู้ซอยคะเนี่ยเห็นในป่าเขานี่แม่นแหนแดงบ่คะ
อ๋อใช่ครับหนีแดงครับผมเลี้ยงได้สองสองสองปีแล้วครับ
เลี้ยงผสมในนี่เลยแม่นบ่คะ
อ่า ใช่ใช่ครับ ปกติผมจะเลี้ยงปลาในนาแต่ว่าปีนี้ผมไม่ได้เลี้ยงอ่าจะมีแหนแดงแหนแดงก็คือผมจะปล่อยไปเลยนะครับเอามาจากสำนักงานเกษตรนะครับอ่าเอามาปล่อยปล่อยพอมันแห้งมันก็เป็นปุ๋ยไนโตรเจนอย่างดีเนี่ยที่ข้าวที่งามเนี่ยก็เป็นแบบนี้คือข้าวอินทรีย์หนึ่งก็มีจากจากแหนแดงด้วยเต็มหมดเลยครับทีเนี้ยมีแต่แหนแดงหมดเลยครับเนี่ย
แม่นอยู่ค่ะย่างมาทางนี้มีแต่แหนแดงเต็มหมดเลย
อ่าใช่ มีแต่แหนแดงส่วนหนึ่งถ้า
บัดทีนี้เราก็ไถถมเลยแม่นบ่คะ
ก็เราก็ไถกบนะครับเดี๋ยวจะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเสร็จก็อัดฟางอัดฟางเสร็จก็ไถกบไถกบแล้วก็หว่านปอเทืองหว่านปอเทืองแล้วก็ไถกบนะครับแล้วก็เอาขี้วัวขี้ฝุ่นเราเราใส่
อืม อ๋อ
นะครับบวกกับกากมันเอทานอลในส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้
ก็คืออันเวลาเราเกี่ยวข้าวออกแล้วเราก็ไถกบ
ไถกบต่อเฟือง
แหนแดงไว้
ครับอ่า
ไถกบต่อสร้างข้าวไว้
ครับ
บัดที่นี่ก็หว่าน
หว่านปอเทือง
ปอเทือง
ครับ
พอหว่านปอเทืองไปปั๊บปอเทืองขึ้นดอกแล้วเราก็ไถกบอีกทีนึง
ครับ ไถกบครับ
โอ้ยมันก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยยากแหล้วเนาะ
ครับแล้วก็ใส่ใส่อยู่ครับขี้ขี้วัว
ใส่ปุ๋ยขี้งัว
ผสมกากมันเอทานอลนิดหน่อยครับ
อ๋อนี่ค่ะพี่น้อง
อ่าส่วนนี้ก็มีหมดเลยครับนี่
เป็นตะเบิ่งตะเบิ่งค่ะ
อันนี้เป็น อ่าเข้าปีที่สองอันนี้ลิ้นจี่นครพนมครับ
ตัวนี้เป็นลิ้นจี่ค่ะ
นะครับนครหนึ่งครับ
นี่แม่นบ่คะ
คิดว่าปีหน้าน่าจะเป็นหมาก เนี่ย
อืม
อินทรีย์ล้วนๆครับขนาดนี้
ขนาดทองคำอีหลีตัวนี้
ครับ กล้วยกล้วย
กล้วยพันธุ์หยังคะผู้ซอย
กล้วยนี่เป็นกล้วยผสมครับมีทั้งคาร์โบไฮเดรตมีทั้งน้ำว้ามีทั้งกล้วยหอมแต่ว่าปีหน้านี้กล้วยจะออกหมดเลยเอากล้วยไปสับให้วัวกินเพราะว่าไม้ผลมันเริ่มใหญ่แล้ว เพราะว่าแต่ว่ามันเข้าสามปีแล้วครับแต่ว่า
อืม ปรับเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ
ใช่แต่ว่าก่อนก่อนก่อนที่จะเราได้ออกมันก็ได้เงินหลายหลายได้เป็นหมื่นละ
หลายบาทแล้ว <laughs> ได้หลายบาทแล้วเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่ามันเกลือละร้อยโดยเฉลี่ย
อันมักมักมี่มักขนุนนี่
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรครับเกษตรให้มา
พันธุ์หยังจ้ะ อืม
แต่ว่าใหญ่มากปกติ
อีหยังคือสมาใบใหญ่ใบดำค่ะแท้
อ่าใหญ่สมบูรณ์ครับมันอุดมสมบูรณ์เพราะว่ามันจะมีน้ำตลอดน้ำนาปีนาปังมันจะมีตลอด
อืมค่ะ
อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับเนี่ย
มีแต่อินทรีย์ล้วนๆแม่นบ่คะ
ครับล้วนๆธรรมชาติอัน
นี่เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งกล้วยค่ะ
อันนี้คาเบดิตครับ
เบิ่งกล้วยเบิ่งหน่วยกล้วยค่ะ
ครับต้นไม่สมบูรณ์แต่ว่าหน่วยก็ขนาดนี้แหละเพราะว่ามันมันหลายปีละเดี๋ยวอนาคตก็จะได้เอาออกขยายออกเพราะมันปลูกได้สามปีส่วนตัวนี้เป็น
อืม เออบาดนี่มะม่วงค่ะพี่น้องมะม่วงหมากม่วง
อ่า เหลือไม่เยอะครับเหลือไม่เยอะอันนี้เป็นแก้วขมิ้นครับ
หึ
แก้วขมิ้นครับ เหลือไม่เยอะ นี่แหละแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นคือสิหน่วยใหญ่แท้
อ้าวก็ดินมันแบบดีนะครับดินมันมีชีวิต้
โอ
อ่าเหลือไม่เยอะนะครับเนี่ย
ตัวแหนมเบิ่งแหนมเบิ่งว่าแม่นหมักอีหยังก็หมักม่วง
เนี่ยเนี่ย อันอันอันนี้แก้วขมิ้นครับอ่าอันนี้แก้วขมิ้นต้นต้นนี้แหละแก้วขมิ้นนะครับมี เดี๋ยวอยู่ไม่เยอะข้างหน้านั้นจะมีมหาอยู่นี่จะมีแก้วขมิ้นมีมหาชนกมีน้ำดอกไม้สีทองมีมะม่วงแรดแล้วก็มีงามเมืองย่า แต่ว่ามีอย่างละไม่เยอะ
อืม มีอย่างละบ่เยอะ
แต่ว่ามีเกือบทุกอย่าง
แต่ว่ามีแต่ว่ามีเบิด
เฉพาะมะม่วงนี้จะมีตัวนี้แก้วขมิ้นนะครับแล้วก็จะมีน้ำดอกไม้สีทองอยู่ตรงนู้นสามสี่ต้นแล้วก็จะมีมะม่วงแรดอยู่ฝั่งบ่อปลาแล้วก็จะมีงามเมืองย่า
อืม
นะครับมะขามเทศก็จะเป็นเพชรนนไทยอยู่นู้นอยู่สามต้นมีนะครับมันมีผสมผสานแต่มีไม่เยอะเพราะที่เราน้อย
อืมค่ะ
ที่เราน้อยจะมีไม่เยอะ
แต่ว่าเฮ็ดให้มีเบิดซุอย่าง
ครับ
เฮ้อบาดนี้ง่วงมาพี่แนวกินอีกแล้วพี่น้อง
อ่า
หน่อไม้ค่ะหน่อไม้หน่อไม้อีหยังคะนี่ผู้ซอย
ตัวนี้มันเป็นไผ่จีนไผ่หลอด
มุนแล้วได้บาทนี่มุนป้าละค่ะพี่น้อง
ครับ อ่าอาจจะเอาออกแล้วครับ
เป็นหยังคะคือจะเอาออก
เพราะว่ามันไม้ผลเราเริ่มโตแล้ว
โอ
แต่ก่อนเนี่ยคือผมปลูกวัตถุประสงค์คือตัวนี้มันใช้แทนหลอด
้
เวลาคนมาเที่ยวสวนเราเนี่ยเราตัดตัวนี้เป็นหลอดแทนหลอดได้เลย มันเป็นไผ่หลอด
อ
ใช้ใช้ใช้ไม้ไผ่เป็นหลอดน้ำเหมือนเราหลอดดูดน้ำ
ื ม
อ่าครับแต่ว่าตอนนี้มันใหญ่เดี๋ยวจะออกแล้วครับ
อืม หูหูมันโป่ง
ใช่ใช่เป็นไผ่หลอดเอามาจากประเทศจีน
อืมหนอมันกินได้อยู่บ่คะ
ครับมาจากประเทศจีน ผมก็ไม่เคยกินนะครับ เพราะว่า
จักแล้วเนี่ยเห็นหนอมันว่าเป็นเป็นตากินได้จังซี่ล่ะจ้ะ
ครับครับ ครับ มันมีอยู่พอกินได้ก็มีอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อนี่ค่ะพี่น้องโอ้ยหลายอย่างบ่ไหวเด้อบักหลายหนึ่งปานนั้นว่าบ่หลาย
อันนี้ อันนี้อ่าน้ำดอกไม้สีทอง
จ้ะเห็นหน่วยเพิ่นล่ะบ่คะปีนี้
อ่าเป็นมาสองปีแล้วครับ อันนี้เพิ่งหมดรุ่น
เพิ่น
อ๋อทุเรียนกำลังถอดยอดครับ
นี่ค่ะ
กำลังถอดยอด
โดนแล้วบ่คะผู้ซอยนี่
จริง ๆ มันลองผิดลองถูก มันมีต้นตายก็มีนะครับ แต่ว่าต้นนี้รู้สึกว่าผมลองแล้วมันเห็นผล เป็นต้นนี้จะเป็นต้นอาจารย์ ส่วนที่เหลือจะลงอยู่เอ่อที่ผมดินไว้น่าจะลงอยู่ทั้งหมดสิบกว่าต้น แต่ว่าต้นเนี้ยเป็นต้นอาจารย์ที่รอดตายแล้วก็ถอดยอด
เอาเป็นหยังจะว่าเป็นต้นอาจารย์ครับผู้ซอย
เพราะว่าผมลองผิดลองถูก แล้วก็ต้นนี้ลองทำตามสูตร ที่เราอยากทำ
เอาบอกบอกบอกเคล็ดลับได้บ่คะว่า
ได้ไม่มีปัญหาครับก็คืออ่าต้นนี้ผมทำเนี่ยคือผมจะไม่ผมจะผมจะค่อยๆพรวนดินทีนิดทีนิดนะครับ
ลองลองเฮ็ดแบบใด
แล้วผมจะไม่ใส่เคมี เพราะว่าเพราะเพราะใส่เคมีรู้สึกว่าเคยใส่แล้วมันตาย
ค่ะ
เคยใส่แล้วมันตายต้นที่อยู่ข้างนอก
อ๋อบอกง่ายๆว่าเอาดินถมเขาเงาเรื่อย
ครับ
พรวนอยู่เรื่อยบ่ให้บ่ให้มันแน่นแม่นบ่คะ
แต่ว่าให้ให้ ครับกับอย่างหนึ่งคือให้มันมีหญ้านิดหนึ่งแล้วให้มันมีช่องหายใจ
โอ้
คือให้
บ่บ่ต้องเอาออกแปลน
ไม่ไม่ต้องให้มันมีให้มันมีอยู่ เพราะว่ามันจะเป็นที่เลี้ยงให้กับมัน แล้วคือให้มันมีกล้วยอยู่ข้างๆกล้วยอยู่ข้างๆสองข้างเลยเห็นไหมครับเนี่ยกล้วยกล้วย
จ้ะ
แต่ก่อนไม่มีกล้วยนั่นตายหมด
อ
ถ้ามีกล้วยอืยู่ซ้ายขวาแดดมาฝั่งนี้ก็ก็มีแดดมาฝั่งนี้ก็มี
ม
แล้วกล้วยเนี่ยมันเป็นพี่เลี้ยงเวลาหน้าแล้งเนี่ยทุเรียนมันจะได้กินน้ำจากกล้วย
อ
ที่ผมืทำมาตัวนี้จะจะจะเห็นผลแล้วก็ถอดยอดใช่ไหมครับเนี่ยถ้าถอดแบบธรรมชาติเลย
ม อืมค่ะค่ะ
ขี้วัวใส่ใส่มากไม่ได้เป็นเชื้อรา
คือคือบ่จำเป็นสิต้องไปเฮ็ดฮ่มให้เพิ่นเอากล้วยเป็นฮ่มให้เลยแม่นบ่คะอ๋อค่ะ
ถูกต้องครับ กล้วยจะดีกว่าตัวอื่น กล้วยจะเป็นพี่เลี้ยงดีกว่าตัวอื่นทุก ๆ ตัวเนี่ยที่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 ทำมานะครับ เนี่ย
เอาบัดนี้ผู้ซอยคะ
ครับ
อันกิจกรรมในนี่มีหลายค่ะย่างบ่บ่ทนดอกย่านได้เฮ็ดเป็นอีกตอนหนึ่งนะคะ
อันนี้ อันนี้ยาซิกแนลครับ
นั่นเห็นบ่พี่น้องนี่มีฮอดหญ้าเด้บาดนี้
อันนี้เดิมทีเหตุผลที่ผมใส่ซิกแนลเนื่องจากว่าแปลงเนี้ยทำนามันไม่เห็นผล
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันมีปัญหาเรื่องน้ำ
ค่ะ
อ่า มีปัญหาเรื่องน้ำถ้าเราหว่านก็มีปัญหาดำก็มีปัญหาก็เลยตัดสินใจว่าศึกษาว่าจะเอาหญ้าอะไรมาใส่ดี เพราะว่าเราเลี้ยงสัตว์อยู่ประมาณแปดตัวโดยโดยเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่า ก็เลยเอาหญ้าซิกแนลอันนี้เพิ่งตัดไป
บัดนี้หลังจากที่เราเอามาใส่แล้วนี่มันเป็นจั่งใดคะผลผลิตเรา
ตอนนี้ตัดไปรอบที่สามครับนี่นี่นี่เพิ่งตัดไปตัดไปได้สามวันเองนะครับนี่
ดีบ่ ขึ้นใหม่แล้วนะคะ
ครับนู้นอันนู้นที่ยังไม่ได้ตัดที่เหลือนะที่ยังไม่ได้ตัด
พูนนะคะพี่น้องผมสนของเพิ่นค่ะ
อยู่ไกลๆยังไม่ได้ตัด แต่ว่าตรงนี้ตัดไปแล้ว
อืม
ตรงนี้ตัดไปแล้วครับ
คุ้มค่าแม่นบ่คะผู้ซอย หญ้าซิกแนวนี่คุ้มค่าแม่นบ่คะ
โอ้ ก็พุ่นไปได้เยอะเลยครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราตัดแค่
อืม
เราตัดแค่นิดหนึ่งเนี่ยได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดเข่ง
เอาบัดนี้ผู้ซอยคะอัน
ครับ
ตามที่ประสบการณ์เฮ็ดเกษตรอินทรีย์มาโดนหลายปีเนาะ
เตห้าสองแล้วครับเอ้ย
ห้าสองเนาะจ้ะ
ครับห้าสอง
บัดนี้กับการใช้ชีวิตแบบ แบบพอเพียงนี่เดินตามศาสตร์พระราชานี่ผู้ซอยคิดว่ามันมันเป็นทางรอดสำหรับหมู่เฮาเกษตรกรบ่
ครับ จริงๆผมว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ที่ผมรักแล้วก็ชอบ นะเพราะว่าอย่างผมมันมันหลากหลายอาชีพนะครับ
จ้ะ
หลากหลายอาชีพ
ผู้ซอยเฮ็ดหยังแหน่คะซุมื้อนี้
โอ้อย่างตอนนี้บอกครับนอกจากเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นอาสาอาสานี่ประมาณถ้านับอาสาในตำแหน่งอาสาประมาณแปดตำแหน่ง แต่ว่าอาศัยเวลาเข้าสวนเนี่ยคืออาศัยช่วงวันหยุดกับช่วงเย็น นะครับนะครับ
อืมว่าสิถามว่าสิถามผู้ซอยอยู่ว่าเอาเวลาใดเข้ามาคลุกคลีกับสวนน่ะนะจ้ะเพราะว่า
ครับ แบ่งเวลาครับแบ่งเวลา
สวนนี่หลายแรงเด้ค่ะพี่น้องพู้นพู้นค่ะ
ครับแบ่งแบ่งเวลา แบ่งเวลาครับ
หลายแรงเด้ อันแบ่งเวลาจั่งใดคะผู้ซอยคือ
ก็คือช่วงเย็นกับช่วงเช้า
ตอนยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง
อย่าง ครับ เช้ากับเย็นแล้วก็อาศัยว่าถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างแม่บ้านอยู่ก็ช่วยในส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับอาศัย
เพราะว่าเฮ็ดงานเทิงผัวเทิงเมีย
แม่บ้านทำงานที่ชลประทาน
จ้ะ
นะครับผมนะส่วนมากเป็นงานอาสาแล้วก็งานพิธีกร
ซุมื้อนี้ก็ไปงานพิธีกรอยู่แม่นบ่คะ
หลักๆพิธีกรเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณไม่ต่ำกว่าสิบหกสิบเจ็ดงาน
อืม
เฉลี่ยนะครับ
กองบวชขึ้นบ้านใหม่งานทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ
ทุกอย่างครับ อ่าพิธีกรพิธีกรวิทยากรแล้วแต่ครับวิทยากรก็ส่วนมากวิทยากรนี่ก็คือช่วงเดือนหนึ่งก็ประมาณอยู่สี่ห้าครั้ง นะครับวิทยากรแต่พิธีกรนี่พิธีกรนี่
อืม จ้ะ
มันมันแทบเกือบจะทุกวันนะครับ
จ้ะ
คือทุกอาทิตย์
อ่าบัดนี้ ผู้ซอยคิดว่าการใช้ชีวิตดำรงชีวิตเราซุมื้อนี้กับการเฮ็ดเกษตรนี่ กับเราเฮ็ดงานแบบอาสาหลายหลายจั่งซี้มันมีผลกระทบต่อเราบ่
ผม ไม่มีนะครับเพราะว่าเกษตรมันเป็นนายอิสระของเรา
เนาะ
เราทำตามใจเราอ่าเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยก่อนที่เราไปทำงานเราได้จิบกาแฟเดินบนคันนามันมีความสุขแล้ว
มันมีความสุขเนาะ
แม่นครับตอนเราไปนั่งอยู่บ่อปลามานั่งดูปลา
อา
นั่งจิบกาแฟเย็นๆเหนื่อยๆมาเนาะครับเหนื่อยๆมาแล้วก็มาเดินเข้าสวนมันหายเหนื่อยได้ครับ
มันมีความสุขทางใจ
ใช่ใช่ บางทีเดินไปเดินมาเนี่ยเตะเห็ดก็ได้เก็บเห็ดไปกินนะครับกบเนี่ยในสวนนี้ผมบอกได้เลยว่าผมกล้าท้าเลยสวนเนี่ยถ้าฝนตกมาจะมีแปลงนี้ที่กบร้องมากที่สุด
อืม
ที่อื่นจะไม่ค่อยมีกบ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ
เพราะเราบ่ได้ใช้สารเคมีเนาะบ่ได้ใช้สารเคมี
ใช่จะเป็นธรรมชาติตรงนี้จะจะมาเป็นธรรมชาติ
เอาบัดนี้ผู้ซอยคะอัน
นะครับ อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง
อันฝากเบอร์โทรศัพท์แหน่ค่ะพี่น้องอยากมาเล่นนำจั่งซี้นะจ้ะห่าเพิ่น
อ๋อได้ครับ
มีการมีงานห่าอยากอยากเชิญไปงานนั้นงานนี้จั่งซี้นะจ้ะ
เพราะว่าเพราะว่าที่ ครับได้เพราะว่าที่นี่มันเป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของสปก
ค่ะ
ครับมันเป็นเครือข่ายสปกนะครับศูนย์การเรียนรู้สปกนะครับของอำเภอพิบูลผมมันเป็นเครือข่ายอยู่ที่นี่
จ้ะ จ้ะ
นะครับก็สามารถมาศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันได้นะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด ห้า สอง เก้าผู้ช่วยอำนาจ
เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับในเฟซก็ใช้อำนาจดาสันเทียนี่นะครับ
ภาษาไทยบ่คะ
ภาษาไทยอำนาจดาสันเทียเลย
อ้าวทักเข้ามาเด้อค่ะพี่น้องทักเข้ามาว่าอยากมาศึกษาเรียนรู้ทางนี้ก็ก็ให้พี่น้องเข้ามาอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับครับ ได้ครับปกติก็มาเยอะอยู่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากก็มาทางอบตกับทางกลุ่มเพื่อนเกษตร
ค่ะ
ได้ได้ครับ
ก็มาก็มาศึกษาเรียนรู้นำกันนะคะมีอิหยังมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันพี่น้องผู้อยู่ใกล้ๆนะคะเส้นทางหลักเราก็สิเป็นเส้นทางของ
จับจุดได้ง่ายว่าอยู่ชลประทานดมน้อยเลยอบตนนกลาง
ชลประทานเนาะ จับจุดได้ง่ายเนาะค่ะเนาะ
อยู่ อยู่ข้างอบตโนนกลางเลยครับแล้วก็อยู่ติดอบตเอ่อชลประทานดมน้อยเลยข้างโรงสูบน้ำเลย
ข้างโรงสูบน้ำทั้งหลังเลยเนาะจ้ะเนาะ
ครับผมใช่ใช่
ทางทิศเหนือของโรงสูบน้ำ
ใช่ใช่โรงสูบน้ำครับจับจุดนั้นจับมาชลประทานดมน้อยกับอบตโนนกลางได้เลยครับ
ทิศเหนือเลยค่ะพี่น้องเด้อ จ้า
ขามหาผู้ช่วยอำนาจคุณรู้จักหมดครับ
เอาขอบคุณได้หลายค่ะโทรหาผู้ซอยอำนาจได้เนาะ
ครับผมได้ครับได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าจังค่อยพ้อกันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนจ้าขอบคุณผู้ซอยอำนาจได้หลายค่ะ
ครับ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  ครับครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ